แนะนำไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่นหมาดแบบนี้เลยครับผมราคาไม่แพงสไตล์มินิมอลด้วยนะครับ มาแล้วครับสำหรับไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่นครับผมเรามาประกอบใช้กันเลยครับราคาไม่แพงด้วยประมาณที่สองร้อยบาทเองอย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งกันด้วยนะครับโอเคตัวนี้ก็จะมีตัวอ่ะไม้ถูนะครับผมมาละประกอบไม้ถูกันก่อนนะครับวิธีการประกอบไม่ยากครับผมคลายเกลียวตัวนี้ออกก่อนนะฮะอ่าแล้วก็เอามาใส่กับตัวนี้ด้านเล็กตัวนี้นะฮะจะมีตัวแท่งใหญ่กับแท่งเล็กเอาเป็นแท่งเล็กลงข้างล่างนะครับแบบนี้อ่าแล้วก็เอาส่งเข้าไปแบบนี้ให้แน่นนะฮะส่งให้สุดเลยอ่าพอสุดแล้วเนี่ยพอกดจนสุดแล้วเนี่ยก็หมุนตัวนี้ลงฮะหมุนตัวนี้ลงให้แน่นนะฮะอ่าโอเคตัวนี้ก็ล็อกไว้ก่อนก็ได้นะฮะนี่ด้านจับด้านจับก็ตัวนี้มาใส่นี่คือด้านจับนะฮะจับก็ใส่ให้แน่นอย่างนี้โอเคอันนี้ไม่มีเกลียวนะครับผมอันนี้ไม่มีเกลียวก็คือสวมเข้าไปให้แน่นแค่นั้นนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นส่วนของผ้านะฮะผ้าแถมมาให้นะครับผมสองผืนนะครับผ้าแถมให้สองผืนอ่าเอาด้านนี้ใส่นะด้านดำกับดำตัวนี้ใส่เข้าไปอ่าโอเคแบบนี้แล้วก็กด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 อ่ากดบีบให้แน่นแบบนี้นะครับพร้อมแล้วสำหรับการใช้งานนะฮะตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับผมถ้าคลายไปก็คือนี่ก็คือนี่ตัวยึดกับตัวคลายนะครับเวลาเราเอาถังปั่นเนี่ยเราก็เอาคลายนี่แบบนี้นะฮะโอเคส่วนถังปั่นก็มาแบบนี้นะฮะถังปั่นก็มีอะไรมากนะครับอันนี้ผ้าที่แถมให้ถังปั่นมีตัวล้อด้านล่างให้ด้วยนะครับล้อล้อลากนะครับผมนี่แล้วก็ตัวถังปั่นนี้จะเป็นส่วนของตัวหมุนปั่นหมาดจะเป็นสแตนเลสนะฮะมีความแข็งแรงครับผมดีมากนะฮะแล้วเวลาเราเอาตัวเช็ดบ้านเนี่ยเวลาเราเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเราเช็ดบ้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะเราก็ปลดล็อกตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาน้ำใส่ถังปั่นก่อนนะฮะถังปั่นก่อนแล้วก็เอาไม้ถูเนี่ยดันกับตัวนี้ให้เข้าล็อกแล้วมันก็จะหมุนหมุนล้างแบบนี้อันนี้คือล้างล้างตัวนี่นะครับผมล้างล้างน้ำก่อนทำความสะอาดก่อนพอเสร็จแล้วก็มาปั่นกับตัวนี้นี่แบบนี้นะฮะปั่นแบบนี้ท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้มันก็จะปั่นแห้งปั่นหมาดให้นะครับผมปั่นหมาดให้แค่นั้นพอจะใช้งานก็ล็อกตัวนี้เรียบร้อยก็สามารถใช้ได้แล้วก็สามารถปรับเอียงได้ด้วยแบบนี้นะครับผมนี่ดีมากๆเลยครับผมราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับก็เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ในคลิปนะครับผมสำหรับตัวนี้ดีมากๆเลยครับใช้มานะครับแล้วก็บ้านเราก็สะอาดแล้วก็ทำความสะอาดตัวไม้ถูนี้ได้ง่ายด้วยด้วยครับผมโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ก็ด้วยครับสวัสดีครับ